รู้หรือไม่ว่าปลาชิปเดสเสิร์ทปลานักรบแห่งบ่อน้ำร้อน แม้เดท วัลเลย์จะเป็นดินแดนแห่งความร้อนระอุ และแห้งแล้งจนแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่ได้แต่ที่นั่นกลับมีปลา ปลาชิปเดสเสิร์ท Desert Pupfish คือสุดยอดนักเอาชีวิตรอดที่ท้าทายสถิติความร้อน โดยเป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กที่ถูกจัดเป็นซากที่ยังมีชีวิตอยู่ Living Relics ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากปลาที่เคยแหวกว่ายในทะเลสาบและแม่น้ำขนาดใหญ่ที่ปกคลุมหุบเขาเมื่อหลายพันปีก่อนในยุคน้ำแข็งเมื่อน้ำแห้งเหือดไปพวกมันถูกบังคับให้ปรับตัวอยู่ในแหล่งน้ำพุร้อนตามธรรมชาติ ที่มีจำกัดถูกแยกขาดจากกันและมีอุณหภูมิที่ผันผวนสูงถึงเกือบ 44 องศาแถมยังต้องทนกับน้ำที่มีความเค็มสูงกว่าน้ำทะเลถึง 3-4 เท่า ซึ่งสภาพแวดล้อมสุดขั้วเช่นนี้เป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับปลาชนิดอื่น แต่ปลาชิปเดสเสิร์ทได้พัฒนาความสามารถในการปรับตัวของอวัยวะภายในและไตให้สามารถขับเกลือส่วนเกินออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้พวกมันยังคงอยู่รอดและเป็นตัวแทนของประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยาอันยาวนานของหุบเขามรณะ